ว้า ปิ้งย่างหอมๆ เด้อทุกคน ไฟลวกไฟลน <laughs> ทั้งดำทั้งเมาควันนี่
หอมคือเก่า
ปิ้งร้อนๆ จ้า เต็มถาดอาญะพี่น้อง อันนี้ติดจองแล้วเด้อเนาะ มีพี่อ้นเพิ่นเหมาให้แล้ว 50 ไม้พี่น้อง ขอบคุณพี่อ้นมากๆ นะคะ ลาวน่ะโอนเงินมาจองตั้งแต่ จนอยากพออาทิตย์หนึ่งแล้วบ่จักเนาะ อันนี้เอาเหมาไปแจกเพิ่นว่าบ้านละ 10 ไม้ เดี๋ยวไปลุ้นพี่น้องว่าสิเป็นบ้านผู้ใดแน่เนาะ อันนี้เฮากำลังสิเลิกเมือแต่ตลาดเนาะ ปะ ใส่ถุงเลยแม่ เดี๋ยวเฮาสิใส่ถุงไปให้แต่ละบ้านเนาะ บ้านละ 10 ไม้ สี่ ห้า สลับกันพี่น้อง แต่ว่านมหมูเบิดแล้ว ยังบ่หลาย
แปด เก้า 10
เหมาไป 500 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ลืมใส่แจ่วให้
แปด เก้า เอามาอีกใบหนึ่ง มาอีกใบหนึ่ง 10 เหลือแต่อันนั้นแหละ หมากถั่วนะเฮ้ย สามมัด 20 เอาไหมเฮ้ย สามมัด 20
20 บาท
หมอดเอาด้วยน้ำมันนะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เนี่ย คือตื่นช่วยมานี่นะ เออ จักโมงนะ ท่านประธานสังฆทานเขาอยู่นะ ท่านอยู่ บ้านอันโชคเฮ้ย แลเหลือสามไม้นี่เด้
สามไม้ก็ใส่ถุงเลย เดี๋ยวพริกเข้าน้ำหลัง
ใส่ถุงต่างหากเนาะ
ตัวหมูน่ะเหลืออยู่ เบิดแล้วจ้า
จ้า จ้า เบิดก็เบิด กินเลยเด้ เบิดก็เบิด หลุดมือเด้อเฮ้ย น้าแพ้เขาจับนะ ไปเลย เรือนะ
มาจิ้มใส่ละบ่นี่ แบบฟ้าวแฮง โอเคจ้า บักจ้อยโยโย่ ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย มาแต่ตลาด มื้อนี้หอยมั่วมาก ขายเฮากระสอบหนึ่ง 70 บาท มาจิ้มช่วยกันบัด
เนี่ย
หอยนั่น
มันมา
เราเอาไปขายตลาดแล้วมันอยู่ในกระเข่ง แล้วก็ตกเป็นถุงแล้วก็ได้ขายอยู่ แล้วมันเหลือในกระกาแล้วเลยให้เฮา 70 บาทนะกระเข่ง
เป็นทั้งสี่เนี่ย เมือก
ไปซ้าย
ไปทางใดอยู่บ่ คันนี้นะ
ก็ต้องไปดอกแม่ย่านพลาดพะเลอะเด้
ไปเด้อ
ไป สบายดี
สิไปทางใดมัน
เอาอันนี้มาให้ เบิ่งแหน่ฝนตกบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย คันตกรินซ้ำนี่บ่ได้เผาโต้งแล้วก็ตำสาด ได้จักพื้นแล้วนี่นะ มื้อนี้นะ
มื้อนี้บ่ทันได้ตำนะ ตำแต่ว่า อันก็ได้จักพื้นวะ หกพื้นนี่เลยได้
เอาปิ้ง น้องจ้อยน่ะไปเลี้ยงงัวแล้ว อันนี้พี่อ้นคนสวยซื้อให้เด้อจ้า
จ้า
บาทละ 10 ไม้
เด้อ เด้อ จะเอื้อยคืออ้าย
เอื้อย
ขอให้เจ้าห่างจะมีร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อยู่ดีมีแฮงสุขกายแล้วก็สุขใจค่ะ
มาบ่ทันน้องจ้อยซ้ำพี่น้องเพิ่นไปเลี้ยงงัวแล้ว
เลี้ยงงัวนำเอื้อย
ป้า ทางนี้กำลังสอมรถไถ
สอมรถไถแปลงแล้วใครสิแก้เข่าเลยเด้
เข่าออก รถมันต้องซ่อมด้วยจ้า ขี่ๆ เรื่อยๆ บ่ได้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
คือปีบางหันนะมีแต่ขี่เนาะ ไปเอาพื้นน่ะตีนรถไถออก กะข่อยกับละบ่าวแล้วกะสวอนนี่ละดีแล้วบ่พากันเป็นหยัง
ขี่อยู่กับตีนแล่นช่วยช่วย
เออ ขี่รถมาดีๆ พะเทนตีนรถออก เอ้าเจ๊ตีนรถว่าซั่นไปแล้วผัดตีนรถเจ้าของออกพี่น้อง
แล้ว
ตีนรถแล่นไปก่อน มันก็ยังบ่ได้กระลึบเลยเนาะ
เอียงกับพ่อ
พอลานไปเลยออกเมื่อวานก่อนนี่เลย
เออ แบบนั้นน่ะเจ็บ แต่ซุมเฮาหาบ่ได้เจ็บดอก พื้นเต็มรถเฮ้ย โอ้ย บ้านกำลังได้แต่เสา โอ้ย เห็นแต่อันดอกบักบวบพี่น้อง ตอนนี้เป็นเสาข้างบักบวบบานหุ่งอยู่เบิ่งหนทาง ซ้อนสิย่างไปส่งปิ้งให้ป้าแพงกับป้าแหล่เนาะ ปิ้งย่างบ้านละ 10 ไม้ นี่จ้า ป้าพี่น้องสะออนบักหุ่งเนาะ หน้าฝนนี่ของไผก็เป็นดก ป้าย่าง บัดแล้วซุมข่อยเมือแต่เดิกมื้อเช้านี่ ตะและแตะตะหนทางหั่น ฝนมันรินช่วงแบบ ตอนกลางคืนน่ะ ประมาณ 5 ทุ่มน่ะ ฝนเริ่มตกพี่น้อง แล้วมันก็เซาหว่างช่วงบ่ายโมง 2 โมงตอนกลางคืนน่ะเนาะ มันก็เซา เกือบบ่ได้เมือลงตลาด บัดนี้ร้านขายเครื่องมันก็เลยบ่หลายปานใด ป้าอยู่เฮือนบ่เด้ แม่นลาวไปทางใหม่แล้วบ่ มาแล้วกินข้าวกินน้ำ กว่าสิได้ไปเลาะส่งแล้วก็สวยเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็แบบ คันสิว่าเมื่อยก็อดเอาเนาะ เพราะมันได้ตื่นเช้าหั้นนะ แต่อาทิตย์นี้นะก็คือชินทั้งอาทิตย์แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าขนาดช่วงป๋าลงโต่งนะ ลุกตั้งแต่ 3 โมงเช้าเนาะ คันเฮาลุกดูเขาดูเขาแล้วมันก็เคย ก็กลายเป็นแบบบ่เมื่อยปานใด คันโดนๆ ได้มาลุก ได้มาลุกนึงก็อยากเมื่อยอยู่ ย่า ไปไส สิไปหาตัดหญ้าแหละ ป้าเด้สะ
ไปอันนั้นเด้ สังฆทาน
เจอพอดีเลยพี่น้อง โอ้ ลุงเดินคนโก้ได้นี่เด้อ
กำลัง
เอาปิ้งมาส่ง อันนี้เอาไปหนึ่งถุงจ้า 10 ไม้จากพี่อ้นคนสวยซื้อให้
ขอบใจเด้อพี่อ้นเด้อ ได้รับแล้ว กำลังว่าสิไปตัดหญ้าให้งัว มันฝนตกหลายมื้อเลยพี่น้อง หิว มีแต่กินเฟืองกับกินเฟืองเลย
มาเข้าเลย เฮาสิไปเถียงปลาแหล่ทางไหน ขอบคุณค่ะ โอ้ย ได้แนวกินเที่ยงแล้ว
ขอบใจ ขอบใจ
จ้า ป้าบ่อยู่ซ้ำพี่น้อง ป้าไปสังฆทาน กำลังว่าสิเอิ้นลงไปอันนั้น กำลังว่าสิเอิ้นลงไปต้มหมากหอย
อีแม่บ่ เขาอีแม่บ่ได้ไปบ่
อีแม่เฒ่านะไป ทางเฮาบ่ฮู้ว่าป้าไปนำ
เขาไปรถในเงินนะ
บ่นะ ไปนำเขาติ เห็นละบ่าวแปลงรถไถอยู่ โอ้ มื้อนี้บ่ได้มีผู้ใดเข้าหูกเลยเนาะ ไปเบิดแล้วพี่น้อง ตะกี้ชุมเพิ่นพากันตำหูกสามสี่คนชุมเพิ่น มื้อนี้บ่มีไผว่าง งดจ้า ป้าแหละ ป้าแหละ ไปแล้ว เอิ้นเบิ่งเนาะ คันบ่มีคนก็สิได้โง่มาใส่ตู้เย็นไว้ให้ งัวเบิ่งติ ก็ยังดีที่ว่าเดิ่นเฮือนมันกว้าง แล้วก็ให้มันเล็มผูกไว้ตามนี่ หน้าฝนนี่ก็คือเอาเข้าเฟืองอย่างเดียว ไปหาเลี้ยงมันก็บ่กิน โอ้ย สมาลมวอยๆ แท้มื้อนี้ เสียงรถเขาเจ้าดูดข้าวพี่น้อง ตะกี้สวรรค์ว่าสิพาลงไปเบิ่ง ข่อยก็บ่เคยไปเห็นรถเกี่ยวข้าวจักเทื่อ นาอันพ่อใหญ่แอนใกล้ๆ ที่สวรรค์มักไปถ่ายลาวยามลีนะ ข้าวลาวสุก ข้าวนาหว่านลาว โอ้ย ผู้บ่าวอยู่เอิ้นกะเพื่อสิคาน เอิ้นหารอบ อยู่คนเดียวบ่ สบายดีอ้าย โอ้ย เผาเถียงนอนเว็นนี่จ้า ปิ้ง พอดีพี่อ้นลาวซื้อให้
ขอบใจเด้อ
ซ้ำสิกิน สองอ้ายน้อง อ้ายไส้ไปเลี้ยงงัวบ่
ไปแจกอันนั้นมา
อ๋อ ไปแจก อ๋อ เฮ็ดข้าวเม่าไปแจก โอ้ย เพิ่นละอยู่เฮือนพี่น้องนี่ ปิ้งย่างจ้า ส่งฮอดหน้าบ้านพี่น้อง ป้าแหล่ลาวบ่อยู่ ข้อยละเอิ้นแว่งๆ ข้อยคิดว่าคันบ่มีคนก็สิได้กลับเมือใส่ตู้ไว้ให้แล้วอะ เมือก่อน กลับมาแล้ว สิเมือหาเตรียมของกินอีกก่อนพี่น้องเบิ่ง แต่กี้อีแม่ลาวเฮ็ดขุมเตา ฝนตกมาน้ำมันอ่างเต็มเบิด สวนพาส่องสวนก่อนเด้อ บ่ได้ส่องดนแล้ว นี่ สวนพริก ส้อนปลูก เดือนกว่าแล้วบ่นี่ มันก็เริ่มใหญ่เริ่มงามอยู่เนาะ ทั้งหมากอือ แต่ก็ยังบ่อยากปานใด โอ้ ลมวอยๆ พี่น้อง เป็นตานอนเว็นขนาด มื้อนี้สิหาหลับหานอนก่อน มื้อนี้ตื่นเช้า ลูกหน้าอำมาลาเบิ่งติผู้ โอ้ กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยเนาะเฮ้ย แม่ไปแจกข้าวเม่า โอเคทุกคน คลิปนี้ก็คือสิลาเลยเด้อเนาะ จังใดก็ขอบใจพี่อ้นมากๆ นะคะ ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนหนูเนาะ เฮงๆ รวยๆ เด้อเนาะ โชคหมานกว่าเก่า คลิปนี้ไปแล้ว สบายดี ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเนาะ ยังเหลือของเจซี เพราะว่ามื้อนี้ลาวบ่ว่างมา ซ้อนก็คือพุ้นละ มื้อลาวสิมาจั่งสิเฮ็ดให้ใหม่เนาะ